สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ ก็มาพบกับพวกเรานะฮะ แก๊ง อิส นะครับ หรือย่อง่ายๆคือแก๊ง ไอ ที ของเรานี่เองนะฮะ
ครับ
ซึ่ง อี พี แรกนะครับ เราก็ได้ทำการปล่อยคลิปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ ก็คือคลิปหลอกผี
แกล้งแกล้งผี
คราวนี้นะครับ เราก็มีแผนสองที่จะมาแกล้งพวกเดียวกันต่อนะครับ ยังเป็นพวกเดียวกันอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
คือแกล้งด้วยการทำไมครับ เราจะหลอกนะครับ ให้มาเขียนผ้าป่านะครับ แต่ความจริงแล้วเรามีปากกามาให้นะครับปากกานี้เป็นปากกาที่พอกดแล้วทำไมครับ
ได้ครับเรามีปากกาอยู่แล้ว ครับ
มันจะช็อต
ลองลองลองเทสพี่ใช่ใช่
นะครับมันช็อตนะครับพอกดปุ๊บช็อตนะครับอ่า
ช็อตอ่ะพี่ลองพี่ลอง
อ่าลองดูก่อนเราจะแกล้งเขาต้องดูก่อน
ลอง ไอ
เฮ้ยนะครับ
้ เดี๋ยวผมจะลองลองกดดูนะครับ
ครับผม
ลองลองกดจริงนะ <laughs> ไม่กล้ากดเลย
คือพอรู้แล้วมันก็จะไม่กล้าครับ
ใช่ครับ
แต่คนไม่รู้นี่
ใช่
รับรองมีเสียวเสียวสะดุ้งแน่นอนครับ
ช็อตช็อตแน่ใช่ใช่ เสียวแน่ครับ
ครับ ผมว่าจะไม่ได้เสียวไปทางสะดุ้งนะฮะ ครับ อ่ะลองลองลองดูครับ
ลองดูนะลองดูนะลองดู
อ่ะลองดู ลองดู
ไม่กล้า
เออ
โอ๊ย เฮ้ยช็อตช็อตจริงช็อตจริง
ช็อตช็อตจริงช็อตจริงนะครับ
จริง
อันนี้ปากกานี้ก็ import นะครับ มาจากต่างประเทศนะครับ
ใช่ครับ
กว่าจะได้คลิปนี้ นานอยู่ครับ เพราะรอปากกา
รอรอกล่องนี่แหละ
รอปากกานะครับ นะครับ ฝากติดตามนะครับ
ครับ
ฝากติดตาม กัน
ครับก่อนก่อนจะไปพี่กดกดกดดูสักทีว่ามันจะแค่ไหนนะ
ครับ นี่เคยกดแล้วตอนซื้อมา
เอ้ย
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอาเรื่องอยู่กัน เอาเรื่องอยู่กัน
ครับผม
นะครับ ก็แผนแผนการก็ประมาณพรุ่งนี้นะครับ อย่างที่เราบอกเช้าเช้าหน่อยนะครับ เราจะทำการวางกระดาษแล้วก็ปากกาไว้นะฮะ
อืม
แล้วก็เชิญทุกคนเข้ามาทีละคนเพื่อมา
เสียงป่าเสียงป่าใช่ครับ
เขียนอ่ะเซ็นผ้าป่าผ้าป่าประมาณนั้น นะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวมาดู reaction แต่ละคนเวลาโดนช็อตแล้วเป็นยังไงอ่าฝากติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ
กระดิ่ง
ครับผมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ GangITs ครับ GangITs ครับ
ไหนครับ
ขอบคุณครับ จบแล้วครับ นี่พี่เอ็มถ่ายพี่ซูมเข้าไปใช่ไหมครับ เชิญพบกับ
ไปนะพวกมึงเดี๋ยวมึงเซ็นพระป่าพี่นะเดี๋ยว
ครับ
ตรงเซ็นพระป่าเนี่ยไอ้ ไอ้โรงเรียน รู้เรื่องรู้ราว
โอ้โห
เจ๊เจ๊ เจ๊ ไอ้เซ็นพระป่าพี่หน่อยดิ กรรมการ
นี่มันเติมน้ำเปล่า
ฮะ
<laughs> นี่มันเติมน้ำเปล่า
ไอ้ไอ้เตรียมให้เซ็นไอ้พระป่าผมยัง
ยังเลยค่ะพี่
เอาเออต่อไปเซ็นต่อ
เซ็นได้เลยใช่ไหมคะพี่
ครับผมเป็นกรรมการนะ
ค่ะ <laughs> ไฟอะไรทำไมช็อต
ฮะ
พี่ช็อต
เอาจริงๆ
จริง พี่เก่ง พี่แอมรู้ ไปก่อนนะ
มาเซ็นพระป่าพี่ก่อนเร็วจะคือจะได้เต็มเร็ว กรรมการกรรมการ
ครับผม
ผมเซ็นพระป่าให้พี่หน่อยเป็นกรรมการตรงนั้น ไม่ครบสักทีหนึ่ง
ว้า ของแท้เท่านี้
กรรมการให้พี่หน่อยอีกคนนึง
มีประกัน
แต่เป็นกรรมการร้อยหนึ่งอ่ะ เซ็นหน่อย
ไม่มีประธานเหรอครับหนูพูดหนูพูดเล่นหนูพูดเล่น
ก็นั่น จะเอาหาไปไหน
ไม่ถ้าเป็นเป็นประธานห้าร้อยครับ
เออ
เออเออ เออ เออ
ไปเพิ่มไหม เซ็นต้องหาพี่ก่อนโต๊ะ นี่ไอ้ปากกามีแล้วไปเลย
โอ๊ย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 อ๋อ ราคาแหละ มันไม่เห็นกดได้เลยเนี่ย ปากกาใช้ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันกดแล้วมันไม่ หรอ อ่าฮะ
อ่ะมันมันเสียแล้วไงน็อตมันเสียแล้วเหรอ
อืมการเสียแล้วกดแล้วมันดูดอย่างเดียวอ่ะมันไม่
อะไรของมัน เซ็นพระป่าพี่เลยดิเดี๋ยวแปดโมงเขามาขออะไรชื่อร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่งเออเออเออ
ได้นะ
เพชรบูรณ์เหรอครับพี่
ใช่เพชรบูรณ์
ไหนครับ
อ่ะโน่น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  โต๊ะโต๊ะหนักหนักมึงอะหนักดูทรงแล้วหนักหนักหนักอุ้ย เปิดแคปไปลงชื่อพระป่ายพี่หน่อย เป็นกรรมการ วัดครึ่งกรรมการครึ่ง โอ้
อะไรวะ
ไฟดูดเหรอพี่
มึงมึงเพิ่งเดินมาเด็กไฟฟ้าต้องติด
เอาดีดีดี ไม่เป็นไร
ไฟดูดจริงๆเฮ้ยนั่นไง หัวไม่ใช่แล้ว
พอหมดแล้วที่แล้วแค่นั้นแค่นั้นพอพอ
หัวไม่ใช่แล้ว
ไม่ต้องเซ็นแล้วไม่ต้องเซ็นแล้ว
โอ้โห
ฉลองมาเร็วเซ็นเป็นกรรมการพี่หน่อย เขาขอรายชื่อแปดโมงหนึ่งร้อยบาทกรรมการเข้าป่า อะไรนักหนาอะไรนักหนาจะเช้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 า นะ
แม่ แม่
ไม่เห็นไฟตายแล้วตัดเตือนให้
เชี่ย